การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
กระดาษวาดสอนเขียนให้เรียนรู้ จากคุณครูส่งไปให้ศึกษา สั่งสอนศิษย์ให้เรียนรู้สู่วิชา ภายภาคหน้าเติบใหญ่ให้มั่นคง มือเปื้อนชอล์กบอกเขียนให้เรียนอ่าน สร้างสรรค์ผ่านความรู้มอบตอบความหวัง เพียงศิษย์ได้จำเริญเดินจริงจัง สู่ฟากฝั่งครูเรือจ้างช่างเปรมปรี
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ผลการปฏิบัติราชการ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 แนวคิดการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกสูง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกสูง ดำเนินการบริหารจัดการภายใต้นโยบายสามสร้างของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 และใช้รูปแบบโคกสูงโมเดล เป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา ควบคู่กันกับวงจรคุณภาพ PDCA ผลจากการปฏิบัติราชการ 1. ด้านผู้เรียน 1. เด็กหญิงชาลิสา อันคล้าย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดแข่งขันการเขียนเรียงความในหัวข้อ การเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด-19 มอบโดยมูลนิธิศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ 2. เด็กหญิงสุทธิดา สาลางาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมการคัดลายมือ จากการแข่งขันกิจกรรมรักภาษาไทย เนื่องในงานวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี พ.ศ. 2565 จัดโดยเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 1 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดแข่งขันระเบียบแถวลูกเสือสามัญเนตรนารีกองผสม จัดโดยเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 1 4. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test หรือ RT ปีการศึกษา 2565 เฉลี่ยรวม 93.35 สูงกว่าระดับประเทศ 5. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติ เฉลี่ยรวม 74.50 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา 6. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยมทั้ง 8 ประการ ผลที่เกิดจากการปฏิบัติราชการด้านคุณภาพครูผู้สอน 1. นางสาวทิพย์สุคนธ์จันจาย นางสาวบุญธริกาพรหมบุตร และนายปุญญกรแสงงาม ได้รับเกียรติบัตรนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ ระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice ในยุควิถีใหม่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ 2. นางสาวทิพย์สุคนธ์จันจาย ได้รับโล่รางวัลผู้ปฏิบัติดีเด่นตามหลักธรรมาภิบาล จากภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ 3. นางสาวบุญธริกาพรหมบุตร ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติดีตามหลักธรรมาภิบาล จากภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ 4. นางสาวทิพย์สุคนธ์จันจาย ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูดีในดวงใจระดับปฐมวัย เป็นตัวแทนครูเครือข่ายชุมพลบุรี 1 เพื่อรับรางวัลในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 5. นางสาวทิพย์สุคนธ์จันจาย ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขประเภทครู ประจำปีพุทธศักราช 2565 6. คุณครูทิพย์สุคนธ์จันจาย ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 20 พุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มอบโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 และ 7. คุณครูบุญทริกาพรหมบุตร ครูประจำชั้นป.1 และป.2 ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ห้องเรียนคุณภาพ ระดับเครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 1 ด้านคุณภาพผู้บริหารสถานศึกษา 1. ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่ 11 2. ได้รับเกียรติบัตรนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการระดับดีเยี่ยม Best Practice จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ 3. ได้รับรางวัลผู้บริหารดีตามหลักธรรมาภิบาล จากภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ 4. ได้เป็นคณะกรรมการคัดเลือกนวัตกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ด้านคุณภาพสถานศึกษา 1. โรงเรียนบ้านโคกสูง ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านการบริหารจัดการครั้งที่ 11 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. โรงเรียนบ้านโคกสูง ได้รับรางวัลหน่วยงานบริหารดีตามหลักธรรมาภิบาล จากภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ 3. โรงเรียนบ้านโคกสูง ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน เพื่อคุณภาพการศึกษาไทย โรงเรียนบ้านโคกสูง มีความตั้งใจและพร้อมที่จะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพสืบไป